อ่าสวัสดีครับช่วงเย็นนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็มารีวิวโครงสร้างเวทีหมอลำยานิคเจริญซาวด์ครับ ยังไม่ได้ออกงานนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักวงอยู่นะครับ ก็หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ยังไม่ได้เอาฉากเอาไม้อัดขึ้นนะครับ ยังไม่ได้ไปแบบเต็มวงนะครับ แต่ว่านี่คือ เอ่อโครงสร้างของเวทีแบบเต็มวงครับ บางครั้งก็ไปแบบดนตรีสดนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมากอยู่กับน้องสองคน อยู่ที่สำนักงานครับ อ่าคลิปก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นการรีวิวเฉยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยติดตามกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ มีกำลังใจทำคลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ